แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติแล้วเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท เป็นครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท ธกสกำหนดจ่ายเงินวันไหนดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ
ของ บี ซี จี Economy เพราะฉะนั้นทางกระทรวงต่างประเทศนะครับก็ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมว่าร่างเอกสารผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีถ้อยคำหรือบริบทใดที่จะมุ่งก่อให้เกิดพันธกรณีภายใต้บังคับข้อกฎหมายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อย คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวพร้อมมาตรการคู่ขนานแล้วก็โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในเรื่องนี้นะครับจะมีสาระสำคัญก็คือเป็นการที่อนุมัตินะครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดเนี่ยเป็นกรอบวงเงินทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดก็คือว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วนที่สองคือมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับซึ่งจะมีสามโครงการหลักๆได้แก่โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรและก็โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ส่วนสุดท้ายคือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีผลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีกรอบวงเงิน ห้าหมื่นห้าพันแปดสิบสาม ล้านบาท รวมทั้งสิ้นนะครับกรอบที่จะมีการอนุมัติในวันนี้ก็คือ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท ขออนุญาตที่จะขยายความเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเป็นการประกันรายได้ข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าและก็ข้าวเปลือกเหนียวในพื้นที่เพาะปลูกข้าวทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้แล้วประมาณ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือน ส่วนที่สองคือมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีจำนวนทั้งสิ้นสามโครงการนะครับโครงการแรกคือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนนี้ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส จะจ่ายสินเชื่อตามโครงการให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ปลูกข้าวทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อชะลอข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรอีกประมาณสองล้านห้าแสนตันข้าวเปลือก มาตรการที่สองก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนนี้เป็นการสนับสนุนสินเชื่อให้แก่สถาบันเกษตรกรประกอบด้วยสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อที่จะรวบรวมข้าวเปลือกเพื่อจำหน่ายและหรือเพื่อการแปรรูปวงเงินสินเชื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทคิดเป็นข้าวเปลือกหนึ่งล้านตันข้าวเปลือกและจำนวนสินเชื่อคงเหลือภายในระยะเวลาโครงการไม่เกินวงเงินสินเชื่อเป้าหมายโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับร้อยละสี่ต่อปีนะครับโดยสถาบันเกษตรกรรับภาระดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปีรัฐบาลจะรับภาระชดเชยดอกเบี้ยให้สถาบันเกษตรกรอีกในอัตราร้อยละสามต่อปี ส่วนที่สามคือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการข้าวในการเก็บสต็อกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนนี้คือการเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวที่เข้าร่วมโครงการให้เก็บสต็อกในรูปข้าวเปลือกและข้าวสารโดยมีเป้าหมายที่จะดูดซับนะครับประมาณสี่ล้านตันข้าวเปลือกเก็บสต็อกไว้อย่างน้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือระยะเวลาประมาณ สองถึงหก เดือนนับแต่วันที่รับซื้อโดยรัฐชดเชยดอกเบี้ยให้ในอัตราร้อยละสามและในส่วนสุดท้ายนะครับคือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในส่วนนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้แล้วประมาณ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้นำข้อมูลรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า กับกรมส่งเสริมการเกษตรส่งให้กับทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและส่งส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรนะครับธกสสำนักงานใหญ่เพื่อดำเนินการจ่ายให้กับเกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาททั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติและก็เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวพร้อมมาตรการคู่ขนานทั้งสามมาตรการรวมถึงโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท